การออมเงินนะน้องแป้งที่ว่าเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายๆเนี่ยที่เราเนี่ยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆละให้ออมเงินวันละเท่านั้นเท่านี้หรือหยอดใส่กระปุกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่พอถึงปัจจุบันเนี่ยเราเองก็ทำไม่ได้ แล้วก็หลายๆคนก็เชื่อว่ามีอุปสรรคต่างๆมากมายที่ให้เราไม่สามารถออมเงินได้อย่างสำเร็จ
อืม
วันนี้เราก็เลยมีห้าอุปสรรคที่ทำให้การออมเงินนั้นจากเรื่องง่ายเนี่ยกลายเป็นเรื่องยากได้วันนี้มีอะไรบ้างครับ
อืม ข้อแรกนะคะก็คือเราไม่มีวินัยมากพอค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะพี่เอกเพราะว่าต้องบอกว่าวินัยทางการเงินมันเป็นพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะถ้าเราอยากที่จะออมเงินให้สำเร็จได้
อืม ใช่ อืม
เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะการออมของเราใหม่นะคะจากเดิมเนี่ยสมมติพี่เอกใช้ก่อนแล้วออมทีหลังแบบเนี้ยก็อาจจะไม่เหลือถูกไหม
ครับ อ่าใช่ แล้วเปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยนเป็นออมก่อนนะคะแบ่งสัดส่วนการออมก่อนและค่อยใช้ทีหลังนะคะมันจะทำ
อืม ก็คือได้เงินมาออมเลย
ใช่แล้วมันคือเป็นค่าใช้จ่ายแรกเลยที่เราจะต้องหักไปนะคะก็คือเงินออมนั่นเองค่ะ
ข้อที่สองเลยก็คือความโลภในการลงทุนเพราะว่าความโลภมันเป็นกิเลสที่อยู่ในตัวเราเยอะแยะอยู่แล้วเวลาเราเห็นตรงไหนเราก็อยากไปลงทุนที่เขาบอกกำไรดีไปกำไรดีเราไปไม่ว่าจะเป็น่
อืมอ่า ใช
การลงทุนในทุกๆรูปแบบเนี่ยเหมือนที่เราบอกสม่ำเสมอบอกอยู่ทุกคลิปมาเป็น สามสิบสี่สิบ คลิปแล้วว่าการจะลงทุนอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเราควรจะต้องศึกษาให้ดีก่อนศึกษาให้ลึกก่อนดูแล้วว่าโอกาสต่างๆมันควรเป็นแบบไหนแล้วมันมีวิธีการแบบไหนความเสี่ยงอันนั้นเรารับได้หรือเปล่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถชนะความโลภตรงนั้นได้โดยการที่เราศึกษาให้ดีก่อนนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม และข้อที่สามนะคะก็คือรสนิยมเนี่ยสวนทางกับรายได้ค่ะพี่เอกเห็นคนอื่นเนาะใช้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบบางทีแบบหรูหราไปนั่นไปนี่ที่แพงๆคนเนี่ยบางทีถ้าเราไปเหมือนเรามีความต้องการเหมือนคนอื่นแต่เราไม่ได้ดูรายได้ของตัวเองจริงๆค่ะว่ามันมันเรารายได้สามารถทำแบบนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องดูรายได้ของตัวเองค่ะว่าเราสามารถที่จะใช้ใช้ชีวิตเนี่ยแบบคนคนอื่นได้หรือเปล่าใช
อืม อ่า ของมันต้องมี อืม อืม นะ แบบนั้นได้หรือเปล่าใช่
่
ส่วนข้อที่สี่เลยก็คือเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายๆครั้งเราอาจจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วเราก็ต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นหรืออาจจะมีการเจ็บป่วยต่างๆหรือบางทีลูกต้องใช้เงินเข้าเรียน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มีผู้ใหญ่ต้องใช้เงินในการรักษาถ้าเราไม่มีการวางแผนการเงินที่ดีไม่มีการเก็บเงินออมมา
อืม อืม สำหรับตรงนี้อ่า
อ่าตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยพอถึงเหตุการณ์เหล่านี้พอเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็ต้องไปหยิบยืมไปกู้มาต่างๆทำให้มีอุปสรรคในการออมเกิดขึ้นดังนั้นเราควรจะต้องวางแผนการเงินเราให้ดีก่อนวางแผนการออมให้ดีพอถึงเหตุการณ์แบบนี้เราก็สามารถรับมือมันได้
อืม และข้อสุดท้ายนะคะคือตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจนค่ะข้อนี้ก็เป็นอุปสรรคของหลายๆคนนะคะบางคนเนี่ยแค่พูดกับตัวเองว่าฉันอยากมีเงินออมอะแต่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องมีเงินออมอะเช่นหนึ่งปีเราอยากมีเงินออมเท่าไหร่เราอยากมีเงินออมไปซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะลองกำหนดเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนนะคะ
อืม อ่า อืม อ่า ออมไปทำอะไร ใช่ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นห้าอุปสรรคนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะที่ทำให้พวกเราหรือมนุษย์เงินเดือนเราเนี่ยไม่สามารถออมเงินได้อย่างสำเร็จแต่ก็เป็นห้าอุปสรรคลองเอาห้าข้อนี้ไป
ค่ะ
เตือนใจเราดูว่าเราทำแล้วหรือยั่งเรามีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
ใช ค่ะ
ถ้าเราแก้ ห้า ข้อตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะมีเงินออม แล้วก็มีแผนการเงินที่ดีในอนาคตสำหรับเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับสุดท้ายก็ขอบคุณข้อมูลนะครับจาก Promise นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ